สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับกฎแปลกๆในการเลี้ยงดูแมวผีในบ้านของคนรวยตอนตีสามและวันนี้จะมีเรื่องหลอนอะไรบ้างนั้น ฝากทุกคนช่วยกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วพวกเราไปรับชมกันเลยครับ
ครับ Official
โอ้ยเคียจะบอกเลยนะ เป็นเรื่องที่ดีมากที่การที่การที่นายไปหางานมาได้เนี่ยทำให้เรามี
<laughs>
ข้าวกินต่อ เราเกือบจะอดข้าวเป็นเวลาห้าวันเพราะเราไม่มีตังค์เฮ้ยแต่ว่านาย
ใช่ แต่เราทำงานเป็นอาทิตย์เลยนะ
นายไปหา ก็จริงนะแต่นายหางานนี้มาจากไหนอะที่เขาบอกว่าให้เราดูแมวเขาแบบประมาณกี่วันอุ้ยอุ้ยรีบเข้าบ้านไปไปฝนตก
มันมันเป็นเว็บบอร์ดอ่ะเขารับสมัครคนดูแลแมวอ่ะ
อ๋อเหรอ เออเออเอ้ยเอาเนี่ยเขาบอกให้คุยให้คุยกับลุงลุงลุงผัดอะ
โอเค
สวัสดีครับลุงผัด
สวัสดีครับคุณผาด
อ๋อสวัสดีครับ โอ้ คุณคงเป็นคนเลี้ยงดูแมวสินะครับ
อ่ะใช่ครับผม
อ๋อพอดีว่าท่านนายท่านเขาบอกว่าเขาจะไม่อยู่บ้านช่วงนี้แหละครับเขาก็เลยให้คุณนะนะมาช่วยดูแลแมวหน่อยนะเพราะผมก็เป็นคนเลี้ยงแมวไม่เป็นนะหวังว่าพวกคุณสองคนจะเลี้ยงเป็นนะไม่งั้นคงไล่ออก
โอ้ไปเป็นครับเป็นครับบ้านผมเลี้ยงแมวบ้านผมเลี้ยงแมว
เป็นอยู่แล้วครับผม บ้านผมเลี้ยงเป็นยี่สิบเอ็ดตัว
โอ้ยเห็นแล้วชื่นใจเลยครับนั้นนายท่านเขาฝากให้เอ่อเอาใบนี่มาให้พวกคุณด้วยนะเป็นสมุดเล่มหนึ่งนะ
สมุดเหรอครับ
อ่าใช่แล้วเขาบอกว่าให้ผมห้ามอ่านเป็นเด็ดขาดเลยผมงงว่าคืออะไร
ให้ผมขอดูหน่อยครับอ๋อสมุดเล่มนี้เหรอครับ
อ๋อใช่แล้วครับกรุณาอ่านและทำตามกฎทั้งหมดด้วยนะครับผมต้องห้ามละสายตาเด็ดขาดเพราะไม่เด็ดนายท่านจะโกรธแล้วนะ
อ๋อว่าแล้วทำไมจ้องนั่นอย่างเดียวเลยงั้นผมไปก่อนนะครับ
อ๋อแล้วก็มีขนมแมวที่เจ้าแมวตัวนี้ชอบด้วยนะครับอยู่ข้างหน้าเลย
อ๋ออันนี้เหรอครับอ๋อแล้วแมวตัวนี้ชื่ออะไรเหรอครับเนี่ยคุณลุง
อ๋อนี่เหรอ
อ๋อมันชื่อแคทแนปนะครับ
แคทแนบแคทแนบมานี่มานี่นี่
มาดิมาดิ
ฉันมีอาหารตุ่มมันตายเลยเหลวป่าวะหรือชีวิตเองเฮ้ยเราเราควรไปไหนดีฮะเราควรเลี้ยงไหนฝนมันตกอะ
เออมันไม่ยอมตามมา
นี่นี่ตามมาตามมานี่ถือนมถือนมอ่าตามมาตามมาตามมามานี่มานี่อ่ามานี่มานี่มาเร็วมาเร็วมาเร็วนี่แค่ทางนี้หลบฝนหลบฝนหลบฝน
โอเคโอเคโอเคเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เขาบอก เขาบอกมาใช่ไหมว่าสามารถใช้บ้านเขาได้เต็มที่เลยเหมือนบ้านตัวเอง
ใช่ใช่ใช่งั้นให้มันนำไหมเพื่อมันรู้บ้านอะไรเงี้ย
อ๋อ โอ้ยทางนี้ไม่ได้ไม่ได้ฝนตกนั้น
โอ้ติด
งั้นอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวอ่านี่นี่เอานมไปอ่ากินนมไปก่อนเดี๋ยวผู้ฉันไปหาอะไรเพิ่มเติมก่อนแค่มาดู
มันจะไม่หายไปหรอ
ไม่หายโอ้โหมันอยู่แถวนี้เลยแมวคนรวยเขานิสัยเป็นเนื้อเออแต่ฉันอ่านสมุดกันดีกว่ากฎข้อที่หนึ่ง แมวของเรามีชื่อว่าแคทแนปมันจะแตกต่างจากแมวตัวอื่นนิดหน่อยถ้าหากมันหายตัวไปหรือคุณหามันไม่เจอช่วยออกตามหามันทันทีด้วยเพราะบ้านเราติดกับทะเลเรากลัวมันจะจมน้ำชิบหายแล้วแกไปดูเร็ว
เอ้าแล้วเราปล่อยไว้เอ้าหายไปไหนแล้ว
โอ้ฉันลืมไปเลย
มันจมมันติดกับทะเล
โอ้ยตกใจอยู่อยู่โอ้ยโอเคกินไปก่อนเอ้ยดูไปก่อนเอ้ยตกใจหมดก็แล้วไปนึกว่าแมวจะหาย
โอ้ยยังอยู่ เออ
เอ้า
เอ้าอะไร
เอ้าหายไปแล้ว
เอ้า
ปุ้ง
เหมือนเหมือนมันรู้
เดี๋ยว เฮ้ย เมียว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 
เดี๋ยว เอาเราเราไม่ใช่บ้านเราเราจะออกตามหายังไง
เออชิบหายแล้วไปดูทางทะเลก่อนถ้ามันจมน้ำไม่ได้เนี่ยแมว
แค่แค่แค่แนบแค่แนบ
แต่ตามสัญชาตญาณแมวแล้วแมวไม่น่าอยู่แถวน้ำนะเพื่อนชาวบ้านมันน่าอยู่ในบ้านป่ะเพราะว่ามันกลัวฝนด้วยกลัวน้ำด้วยเออสัญชาตญาณแมวเนาะ
เออมันกลัวมันกลัวน้ำ เออเออเอองั้นเดี๋ยวฉันไปดูฝั่งนี้นายไปดูฝั่งนั้นโอเคอะโอเค
เอาได้ถ้าอยู่ฝั่งนี้เมียวเมียวเมียวแคทแน
แค่แนบ
บ แคทแนบไปไหนของมันวะเนี่ยแคทแนบ เมียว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 เอาของมาล่อแล้วอยู่ไหนเอ่ยแคทแนปเจอไหมแคท
แคทแน บ ไม่ฝั่งนี้ไม่เจอเลยอ่ะ
เฮ้ยเจอแล้วโอ้ยตกใจหมดเลยแมวว่าเอานี่ไปโอ้ยอยู่นี่ห้องครัวห้องครัวห้องครัวเล็กห้องครัวเล็ก
อยู่อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้โหโอเคกันไปกันไป
ทางนี้นี่โอ้ยตกใจหมดก็นึกว่าหายไปไหนนายหายไปไหนเออกินไปเลยกินไปเลยโอ้ยร้องน่ารักจัง
โอ้มันติดมันติดมันอุ่นเหรอ
เออมันชอบมันมันกลัวมันกลัวฝนมันก็เลยเข้ามาข้างในอ่ะเฮ้ยอ่านกฎข้อที่สองก่อนกฎข้อที่สองถ้าหากแคทแนปร้องประมาณ
โอเค
สามถึงสี่ ครั้งแปลว่ามันต้องการอาหารอาหารที่มันกินจะเป็นอาหารสดอย่าปล่อยให้มันรอนานไม่งั้นมันจะกินเนื้อพวกนายแทน
อันนี้เขาแซวเล่น
ตลกมุกตลกแหละมุกตลกแหละ
อันนี้แซวมึงแซวเล่นห้องครัวห้องครัวอยู่แถวไหนวะ
อาหารเหรอ นี่มันห้องครัวเลยห้องทำอาหารนะต้องหาห้องเก็บอาหารแมวอ่ะโอเคนะ
เออเดี๋ยวฉันงั้นอีกแล้วเหรอเราต้องแยกกันอีกอ่ะ
เออไปเดี๋ยว ฉันต้องเฝ้าแมวอ่ะนายไปหาไป
เอางั้นอ่ะ
เออนายไปเอามา
ได้
หรือว่านายจะเฝ้าแล้วฉันหาใช้เลือกสองอย่าง
ฉันเฝ้าก็ได้นายไปหาก็ได้พอดีฉันเป็นคนหลงทางง่ายด้วย
โอเคได้ ได้เลยอย่าอย่าให้แมวหายไปไหนด้วย
เชื่อใจฉันฉันเนี่ย
อันนี้ไม่น่าใช่
เป็นคนตาดีมาก
เออไปแล้วไปแล้วหาก่อนเฮ้ยต้องไปทางนู้นอีกแล้วสินะโอ้ยหาไม่เจอเลยสงสัยต้องไปถามยามลุงผัดแล้วถึงกินอะไรมันเหม็นวะเนี่ยเอ้ยเหม็นมากเลยลุงผัดครับพอดีเฮ้ย อะไรอะลุงผัด ใคร เฮ้ยทำไม เนื้อมันเวอร์ว่ะขนาดนั้นตรงหน้าท้องเขาอะมันโดนหมีกัดเลยหรือว่าเป็นหมี หรือว่าเป็นสัตว์สัตว์เขี้ยวใหญ่ต้องต้องไปบอกเคียแล้วไปหาโทรศัพท์ด่วนอุ้ยลืมไปเราสองคนไม่มีเอาโทรศัพท์มาเลยดีกว่าโทรศัพท์เอาไปจำนำหมดแล้วไม่มีตังค์กินข้าวหายแล้ว เคีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคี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 ย
อื ม อะไร
ก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นหนึ่งฉันเหนื่อยฉันจะขอพักหายใจก่อนโอ้ยฉันมีเรื่องมาฟ้องอะ
อะไร เออสามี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 ฉันดูด้วยมันยืนสองขาได้ด้วย
อะไร โอ้ย
ไง
สองขา
ใช่
โอ้ยเจ้าหัวไปเนี่ย
เอา
มันเป็นแมวอ่ะฉันจะถามบอกนายว่าลุงผัดตายแล้ว
เออ อ่ามุกโจ๊กอะนะกะจะแกล้งฉัน
ไม่ไม่ของจริง เหมือนเหมือนมีหมีหรืออะไรไม่รู้ตัวใหญ่อะฆ่าลุงผัดเว้ย
โจโจโจรหรือเปล่าแบบบ้านนี้รู้บ้านนี้รู้อาจจะมีโจร
ไม่รู้อะ เป็นแต่ว่าเนื้อเขาแหวะหว่าเหมือนโดนล้วงเครื่องในเลยนะเว้ยฉันก็งงเหมือนกันว่ามันจะเป็นโจรที่ยิงคนหรืออะไรมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วฉันเลยคิดว่าน่าจะเป็นหมีว่ะ
เออเหรอ
ใช่โอ้โทรศัพท์เราต้องหาโทรศัพท์ในบ้านด้วยเราสองคนไม่ได้โทรศัพท์มาอยู่แล้ว
มันมันมันคงมันคงมันคงไม่เข้ามาในบ้านหรอกใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันคงเป็นอย่างนั้นมั้งแล้วไอ้นี่มันร้องไหมเนี่ยมันร้องหิวข้าวมั้งยังอ่ะฉันไม่เจอข้าวเลยอ่ะ
ไม่ไม่ร้องเลยนะเงียบมาตลอดเลย
ไม่ร้องเหรอสงสัยยังอิ่มอยู่มั้งแล้วอิ่มอิ่มอิ่มจากอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแค่แนบมานี่เร็วมานี่เดี๋ยวเอาขนมกันขนมรอมาลบหน่อยลบหน่อยโอเคแค่แนบมานี่มานี่ตามมาตามมาตามมาเออตามมาตามมาโอ้มันอยู่สองขาเก่งจังเลยไปไปไป
พาพามันเข้าบ้านดีกว่า เออมันมันมันเดินเหมือนคนเลย
พามาเข้าบ้านดีกว่าไปไป โอ้ย
มันยืนสองขาได้นานเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ย ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยนั่นอยู่แถวนี้ก่อนแล้วกันจะเอากดข้อต่อไปก่อนชิบหายแล้วโทรศัพท์หาไม่เจอเลยว่ะ
เออ เออ
หามานานแล้วเนี่ยกฎข้อที่สามกฎหลังจากนี้ไม่เกิดจะไม่เกิดขึ้นถ้าหากไม่ทำพลาดในกฎข้อสองแค่แนบจะค่อยๆโตขึ้นนะหากมาเป็นตัวเล็กให้อยู่ค่อยๆตามใจมันไปเรื่อยๆแล้วมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเองเออว่ะมันตัวใหญ่ขึ้นนี่หว่าเคียใช่ไหม
เออแล้วแล้วข้อสองมันเขียนว่าอะไรวะ
ข้อสองบอกว่าถ้าหากแคทแนบร้องสามถึงสี่ครั้งอะแปลว่ามันต้องการอาหารอ่าไม่ได้กินเป็นอาหารสดจะปล่อยให้มันรอนานไม่งั้นมันจะกินเนื้อพวกนายแทนอะกฎข้อสามมันบอกว่าเออก็ถ้ากฎหลังจากนี้ไม่มีไม่เกิดจะไม่เกิดขึ้นถ้าหากไม่ทำพลาดแต่กฎข้อสองเราทำพลาดเหรอ
พลาดพลาดยังไงเรา ก็มันไม่ร้องนี่
ใช่ไหมหรือว่าจังหรือว่าจังหวะที่เราหายไปอะไอ้จังหวะที่แมวแค่ไหนมันหายไปมันไปกินลุงผัด
ไม่หรอกแมวบ้าอะไรกินเนื้อสด
ไม่ลองเออ เออเขาบอกให้ทำให้ทำตามใจมันอะอาจจะอยากอยากเล่นเหรอมามามา
อยากได้ล่ะ
ไปอยู่ฝั่งนู้นไปเดี๋ยวฉันอยู่ฝั่งนี้ให้อะอยู่ฝั่งนู้นไปอยู่ฝั่งนู้นไปไปไปรับไปรับไปรับเอาเดินติดเลยเอานี่เอาไปชุบ
เฮ้ย ติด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 
นี่ไงคุยไปแล้ว
ไปไปข้ามมาไปข้ามมาไปข้ามมากันแบบ
ไปเก็บมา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 แค่แนบแมวอะไรอยู่สองขาวะแปลกเหมือนกันอาจจะเป็นอาจจะแมวแมวฝรั่ง
ข้ามมา เฮ้ยโยนโยนได้ด้วย เขาจะฝึกมันดีไงช่วงนี้มันมีคอร์สฝึกแมวด้วยนะใช่
ขอเป็นอย่างนั้นแล้วกันนะโยนมา
ในบอร์ดมันมันในบอร์ดมันก็มีสอนนี้ด้วย
โอ้ มันโยนกากจังเลยอะนี่ต้องโยนอย่างนี้โยนใกล้ๆหน่อยโยนสูงๆเออกากอยู่ดีแหละเฮ้ยนายนายเล่นมาก่อนให้อ่านกฎข้อต่อไปกัน
เอออ่อนอ่อนอ่อน ได้ได้
มันจะมีเพิ่มนะกฎข้อที่สี่ในกรณีที่ไม่สามารถทำตามที่มันขอได้มันจะยิ่งโตขึ้นอย่างรวดเร็วและถ้าหากมันโตขึ้นจนรูปร่างมันเป็นตัวอะไรที่น่ากลัวไม่ก็ไม่รู้นั้นพวกนายจะต้องหาที่ซ่อนตัวไปก่อนเพราะ
ปุ๊บ อ่ะโดนหลอกโดนหลอกโดนหลอก
ตอนนี้มันไม่สนอะไรอีกแล้วใช่หรอ
มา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 อืม
เคเขาบอกว่าอย่าให้อย่าให้มันอย่าให้มันผิดหวังนะเข้าใจไหม
เอ๊ะอย่ามันผิดหวังอะไรวะเราก็เล่นกับมันเนี่ย
มันถึงหลายๆอย่างเลยนะเอาบ้านไปใส่ตัวมันเนี่ยแค่แนบโอ้ยแค่แนบมันร้อง มันเนื้อ สี่ครั้งอะ หิวเหรอ
หิวเหรอ
ถ้าหิวก็เอาไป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 
อ่าไปไปไหนไหนไหนโชว์ความเก่งดิพาไปไปหาดิไปหาอาหารดิ
มันหาหาเป็นด้วยเหรอ
มันอาจจะถูกฝึกมาไงแบบว่าเวลาอยู่คนเดียวได้มันสามารถหาอาหารได้
เอาไปไปไปตามไปตามไป จริงเหรอคิดดีใช่ไหมเนี่ยเดินตามมาเนี่ยเอาไปไปไปเออทำตามทำตามใจมันอ่ะอยากไปไหนก็ไปไปไปไหนแค่แนบให้มาฉันมาไหมเนี่ยเฮ้ยแค่แนบไม่ได้นี่มัน
ไหนอะ เดี๋ยว
นี่ไงแค่เดี๋ยวพาไปดูนี่ไงลุงผัดตายเลยมันอะลุงผัดอะ
อะไร โอ้ หมีเหรอ
อ่ะแค่แนบมันก็เปิดประตูอะเปิดประตู
ห้องอาหารไม่ใช่ตรงนี้ครับแนบ
แค่แนบนี่มันศพหรือว่ามันมันมองอะไรอะแค่แนบจะทำอะไรอะ
กันแนบ
นี่นายทำอะไรแค่แนบ
กันแนบ
ฮัลโหล
มาชวนเรากินมาชวนเรากินเหรอ
บ้าจะกินได้ไงเนี่ยไม่ได้แค่แนบอย่ากิน
ฉันว่าใช่ป่ะแซมมี่
อุ้ยแค่แนบมันมัน
เดี๋ยวเราเราต้องคอยตามใจมันแล้วถ้าเราไม่
แค่ นายจะกินลูกผัดนายอย่าบ้าแต่มันกิน
ใช่ฉันไม่กินแต่จะจะทำจะ
มันกินใหญ่เลยเสียมันกินใหญ่เลย
จะจะทำยังไงแซมมี่ในเมื่อถ้าเราไม่ทำตามมัน
ห้าม งั้นฉันจะห้ามมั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 นแค่
โอเค
แคทแนบแคทแนบนี่นายเหรอแคทแคทแนบไปแล้วเพื่อน
อะไร อะไรอะไรไปไหนไปไหนไปไหน
โอ้ยหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วนายดูข้างหลังนายดิมันไม่ใช่แมวแคทแนบแล้วมันคือบ้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไปไหนเออไปไปไหนเพื่อน อะไร ไอ้ไอ้เดี๋ยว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 ไปไหนไปไหนเออจะหนีไปไหนโอเคโอเคโอเคตามอยู่ตามอยู่
ตามมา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  โอ้ยมองมามองมามองมา
มอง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 
อยู่อยู่ที่ที่มีน้ำไว้อยู่ที่ที่มีน้ำไว้
โอเคโอเคเดี๋ยวแล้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 วทำไมไปนั่งเป็นงั้นอะ
เออ ไม่รู้เหมือนกัน ต้องต้องไปขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาขึ้นไปเร็ว
เดี๋ยวเอาไงดีซามี่เรา
มันกลัวน้ำมันกลัวน้ำไปเร็วไปเร็วไปเร็วตามมาตามมาหนีก่อนไม่รู้เว้ยเฮ้ย
ไปไหนไปไหนไปไหน โอโอเคโอเคขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนก่อนขึ้นข้างบนก่อนโอเค
ตอนนี้ตอนนี้นี่ชาวบ้านอยู่ใกล้น้ำดีกว่านะเว้ยเพื่อนอยู่แถวน้ำไว้นี่นี่ตรงนี้อยู่แถวโซนนี้ไว้โซนนี้น้ำเปียกเข้ามาเข้ามามา
โอเคโอเคโอเค
เข้ามาเข้ามามา โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้มันอะไรอยู่นะแมว
ฉัน
เดี๋ยวว่า
ฉันก็
ฉันกำลังทวงความจำอยู่เมื่อกี้แมวแคทแนปสองขา
อ่ะ
มันชวนเรากินลุงผัดแต่ลุงผัดก็ไปศพอยู่ตรงนั้น หลังจากนั้นมันก็ชวนเรากินแต่เราไม่กินมันก็เลยกินเองทั้งตัวเพราะว่าศพหายแล้วมันก็กลายเป็นแมวบ้าแมวยักษ์
อ่ะ เราเราผิดกฎทั้งหมดเลยแหละ
ฉันว่าใช่นะเราไม่ได้ทำตามกฎทุกข้อเลยว่ะเพื่อนชิบหายแล้วมันกลายเป็นสัตว์ประหลาดร้องอยู่ข้างนอกนั่นน่ะ
แล้ว แย่แหละ เราคงจะไม่โดนฆ่าใช่ไหมเพื่อนเราจะไม่โดนฆ่าเราจะไม่โดนมากินใช่ไหมเพื่อน
โอ้ยนายไม่เห็นเรามากินลมผัดทั้งตัวเลยต่อไปเขาเป็นเรากระดูกก็ไม่เหลือ
โอเคลาก่อนแซมมี่
เราอยู่แมวบ้าเลยเว้ยทำไมว่าเขาให้ราคาแพงจังเชื่อว่านะตอนนี้เจ้าของบ้านอ่ะเขาไม่ได้ไปเที่ยวหรอกเขาทิ้งบ้านหลังนี้แล้วเว้ย
ไว้เจอกัน มันเขารู้ใช่ไหมว่าถ้ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเขาเลยเอาเรามาเป็นอาหารแล้วยื้อเวลาเขา
เชื่อว่าคงงั้นไม่งั้นพ่อแมวส่วนใหญ่มันรักเจ้าของอยู่นะเว้ยนิดนึงอ่ะค่อนข้างใช่ไหมล่ะไม่งั้นมันออกตามหาเจ้าของแน่เขาเลยไปที่ที่ไกลแสนไกลเพื่อให้เรามาแทนโอ้ยฉันว่ามันมันซื้อแมวมาจากดาวเว็บแน่เลยว่ะ
ก็ว่าทำไม ค่าจ้าง นี่คือเราไม่ได้เงินค่าจ้างแล้วเราจะตายด้วย
เออเฮ้ยสมมติอาจจะช่วยได้
โอเค
อ่านก่อนกฎข้อที่ห้าตอนนี้ให้พวกคุณไปหาของป้องกันตัวเองมันจะหูดีและวิ่งได้เร็วมากไม่ว่าเสียงนั้นจะเล็กน้อยแค่ไหนมันจะได้ยินได้ยินแล้วพุ่งไปยังเสียงนั้นโดยทันทีเพราะฉะนั้นระวังทุกการกระทำเราต้องเบาที่สุดแล้วก็ไปหาของป้องกันตัวไปเพื่อน
แล้วเราจะเราจะหาป้องกันตัวที่ไหนที่ไม่ใช่บ้านเราเราไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันอะหาไปเรื่อยก็เจอเองอะไปไปไปมองซ้ายมองขวาเรียบร้อยเพื่อน
ขวา
ห้ามทำเสียงดังเด็ดขาดนะเว้ย
โอเค
มาเร็วมาเร็วฉันมานะชึบ ชึบขึ้นมาขึ้นมาเร็วเฮ้ย เฮ้ยไฟดับฉันว่าไฟเสียแน่เลยว่ะ เออแต่ว่ามันมีบางจุดในบ้านที่มันมีไฟนี่อยู่ไฟแบบข้างในนะเครื่องเครื่องเครื่องปั่นไฟอยู่
อะไร เออเครื่องสำรองไฟ
เออสำรองไฟอยู่แต่บางที่ก็ไม่มีนะ
สามี
ที่ไหนวะเนี่ยไม่น่ามีไปไป
ห้องห้องฟิตเนส
เออใช่เราต้องหาห้องที่มันแบบห้องแบบห้องแบบ
ห้องนอนห้องนอนเหรอ
ห้อง นี่ห้องอะไรเนี่ยหรือห้องนอน เฮ้ยนี่มีปืนด้วยเพื่อน มี
เดี๋ยว
มีกระบอกเดียวนะแต่ว่ามีกระบอกเดียว
เอ่อ นายนายใช้ปืนเป็นเหรอ
เออไม่รู้อะแต่ว่าฉันว่าต้องอย่างน้อยก็ต้องต้องลองวะตรงนี้มีนมมีน้ำด้วยอะโอ้
เสียงใครเดินวะ
โอ้ยไม่รู้อะ ฟังนะระวังด้วยนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วปืนลั่นไม่ได้ปลด safety ไม่ได้ปิด safety ไม่ได้
สามีเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ข้างบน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 ยิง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 กระจกยิงกระจกออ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 ก
มันมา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  ไปไปแล้วไปแล้ว ลงมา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 
ไปไปไหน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 
หนีก่อน
ดีไปไหนดีไปไหน
ไปดึงหลบหลบเออเออ
โอ้ยิงโอ้ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
วิ่งไปวิ่งไป มานี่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 ลงมานี่
ไปไหนไปไหนไปไหน ไปที่แคบไปที่แคบไปที่แคบ
ตามมาตามตามฉันมาตามฉันมาใช่มาที่แค่ไว้ตัวตัวมันใหญ่อยู่อุ้ยแม่งก็แค่ปืนลั่นนิดเดียวเองมานี่มานี่
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ โอเคฮุบฮุบฮุบ
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยจุด safe zone เรามานี่มานี่เร็ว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 
safe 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 zone หรอ
เออฉันจะเป็น safe zone เราไปไปไปมานี่มานี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอเคโอเคมามามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ย
ฮึบฮึบฮึบ
โอ้ยโอ้ย
ไปไหนแล้ว
ตามมันตามมาปะวะไม่รู้อ่ะเฮ้ย
ในสมุดในสมุดเขียนอะไรไว้บ้าง
เอ้ยนายนายนายคอยดูไว้นะถ้ามันบอกถ้ามันมาบอกฉันเดี๋ยวฉันยิงให้กฎข้อต่อไปอ๋อกฎข้อที่ห้าให้หาอาวุธเสร็จกฎข้อที่หกเราไม่อยากทำอย่างนี้เลยแต่ถ้าหากมันเกินการควบคุมไปแล้วพวกคุณสามารถกำจัดแคทแนปได้เลยเพราะพวกเราไม่โทษในสิ่งที่พวกคุณทำมันคงเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
มันก็คงต้องอย่างนั้นแหละพวกชีวิตพวกกูก็ไม่อยากจะเอาไปชิกับแมวเหมือนกันแหละ
เฮ้ย ใช้แผนล่อ
อะไร
นายจำขนมที่ฉันวางไว้ได้ไหม นายไปหยิบมา
อ่ะ โอ้ มีปืนแท้ๆแล้วไล่กูไม่มี
และเดี๋ยวฉันจะไปหาอะไรสักอย่างในบ้านเนี่ยทำกับดักไว้ไปหามาเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวฉันหากับดักกับดัก
รับทราบแต่กูไม่มีปืนนะ
มันต้องมีดินปืนไม่ก็ทรายทรายมันมีอยู่แล้วต่อไปฉันก็หาแค่ดินปืน
แล้วมันมีปืนแล้วมันทิ้งให้ฉันมาหาคนเดียวเราต้องค่อยๆเฮ้ยยังไงขนมโอเค อย่ามานะอย่ามานะ โอเค ไปดีกว่า
เคฮะมาเร็ว
มาเร็ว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 
นี่นี่นี่ นายเห็นนี่ไหมนายห้ามเหยียบด้วยมันคือระเบิดด้วยเนี่ย
แล้วแล้วนายไปหาระเบิดจังไรวะ
ฉันทำเองอ่ะมันไม่ดีขึ้นเองมันทำไม่ยากหรอกนายเอาขนมวางตรงนี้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 เออตรงนี้แหละโอเคแล้วก็ฉันก็จะวางเป็นเหยียบตรงนี้ห้ามเหยียบนะแล้วก็
เอาเนี่ย เอา เอา
นี่นายเห็นนี่ไหมถ้าสมมติมันมาใช่ปะเราจะล่อมันมาเหยียบเสร็จปุ๊บเราก็จะแอบตรงนี้กันโอเคนั่นเดี๋ยวฉันจะวางประตูก่อนหลบโอเควางประตูเรียบร้อยแล้วโอเคต่อไป
มันคงจะไม่ระเบิดกระเด็นมาตรงนี้หรอกใช่ไหม
โอเคฉันจะหยิบปืนดังทีนึงให้มันมามันมาแล้วมาแล้ว
นาย นายชัวร์นะนายชัวร์นะ
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วไงไง
มันวิ่งมาด้วยมาจริงด้วยวิ่งมาจริงด้วยขแหนบทางนี้เร็วขนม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 แมวเลียขนมแมวเลีย
แค่แนบมาล่อเร็วมานี่เร็วขนม เดินมาเลยมีแมวบ้าเขาน่ากลัวเลย
อย่าอย่านะ
วิ่งมาแล้วตรงนี้แหละแค่หลบเข้าไป
สามีสามีเข้ามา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 เร็วโอเค
ลาก่อนเลย เรียบร้อยแล้วแกตายแล้วเย้
เราเรารอดแล้วสมแล้วที่เป็นแซมมี่แผนนายนี่ยอดเยี่ยมจริง
ฉันบอกแล้วฉันฉลาดฉันนักประดิษฐ์ระดับโลก
ฮะ แน่นอน ชิวว่ะ
เฮ้ย แล้วไงต่อ
กลับบ้านนี่รออะไรอ่ะ
โอ้ยกลับบ้านเหรอแล้ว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 มงแล้วปืนฉันให้ฉันทิ้งเลยไหม
กลับบ้าน ทิ้งทิ้งทิ้งเลยทิ้งเลยไปไปไป
โอเคโอเคไปไปไปกลับดีกว่าไป
ไปไปไป
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นโอ้กว่าเดินถึงโอ้ยโอ้ยฉันเจ็บขาจังเลย
ไปขึ้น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  โอ้ขาขาขามันขามันสั่นเลยสะเก็ดระเบิด
หูหูหูฉันก็หูฉันก็วิงวิงด้วยฉันโดนระเบิดนิดหน่อยอ่ะเฮ้ยระเบิดมันก็ไม่ได้ดีเฮ้ยแกอะโอ้เพื่อนมันยังไม่ตาย
ตายแล้วนึกว่าตายแล้วแซมมี่มัน
เอาเลยอย่านะ
ขาขาขาไม่ขยับไม่ขยับ
ฉันขยับไม่ได้แล้วเราต้องกินแน่
แซมมี่เราตายแน่
อย่า ฮะ ฮะเช้าแล้วเพื่อน
เอ้า
เดี๋ยวเราไม่ตายเนี่ย
เอ้า
เฮ้ย
รอด เราเราฝันดีวะ
ไม่รู้แต่แต่แต่ว่าเราว่าเราว่าฉันว่าเราไม่ได้ฝันนะเนี่ยนี่ไงเลือดลุงผัดยังอยู่เลยไอ้แมวนี่เนี่ยมันเป็นแบบผีหนีเพื่อนไปไปไปหนี
แล้ว ไปไปแล้วแล้วแล้วสมุดหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเพื่อนมาตามมามาตามมาไปเลย
แล้วมามาแล้วยังไงเอาเดี๋ยวดิเจอกดข้อต่อไปแกโดนแน่
กฎข้อที่เจ็ด ถ้าหากพวกคุณสามารถรอให้ถึงเช้าได้มันจะกลับไปเป็นปกติโดยทันทีไม่ว่าจะไงก็ขอให้โชคดีการทำงานไม่เอาโว้ยไม่เอาโว้ย
ไม่เอาไม่เรียกแล้วไม่เรียกแล้วไม่ต้องตามมา
จะตามมาผมมาตูดถลายพื้นมาด้วยไปแล้วเพื่อน
ไม่ต้องตามมา โอ้ ยอย่าอย่าอย่าฉันไม่ใช่เพื่อนแกไอ้แค่แดบ
ไปเออไปเออโอ้มันไม่กลัวน้ำเลยไปเร็ว
มันมันไม่กลัวแล้วมันรอบนี้ไม่กลัวเลยเหรอ